คนดูอย่าเข้าดี
ไม่ได้เล่นสักทีนะเว้ย
มาแล้วว่ะ เฮ้ยมาแล้วว่ะ
ไม่เผลอเตะเข้าไปใช่ไหมผมพยายามดูอยู่
ผมเอาจริงแล้วกัน
นี่ไง <laughs> ใช่ใช่ไหม คนดูช่วย confirm ให้ผมทีใช่ใช่ไหม ใช่ปะ
มาเว้ยคนดู
โอเค ผมเอาจริงนะ เต็มที่ครับพี่
ขอย้ายฝั่งหน่อยวะ ถ้าย้ายขวา
เต็มที่เลยครับพี่
เฮ้ยเขาไม่ใช่ย้ายฝั่งแล้ว โอ้เขาไม่ให้ผมย้ายฝั่งด้วย
ผมไม่รู้ว่าเขาอายุน้อยหรือว่าเยอะกว่าผมเลย โอเคไปกดเลยแล้วกัน
ขอบคุณอารัญญาจันดีส่ง10ดาวไอโก้ลูกอีกรี่แอดแอนแอด
ราชาโก้
ใจเย็น
แอนแอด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 อา
ไอ้ตาใจเย็น ใจเย็น เฮ้ย ให้เกียรติกูหน่อย เอาว่าคุณดูของกำลังใจนี่กำลังใจกำลังใจ
人が酔いしれる霊力の力ですわ。
มา เดี๋ยวกูให้กิจไงสัก2 นาทีพอละ มา เตรียมตัว ผมบอกเลยอุ้ยกูลืมเปลี่ยนโอ้โหเชี่ยฟิกเกอร์
ชนะเลยเหรอ ผมยังไม่รู้เลยคนต่อไปเป็นใครอ๋อคนต่อไปเป็นไฮบริดเอ็กครับ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
มันอยู่ที่ของว่ะคนดูเชื่อกู
เวเรส
มึงเชื่อกูนะ
วันนี้เป็นวันของเวเรส
ทุกอย่างอยู่ที่ของเว้ยเดี๋ยวกูปิดอันนี้ก่อน
I kill for a living.
เฮ้ยมึงบอกเขากูแบตหมดว่ะ เชื่อแบตกูหมดจริงเนี่ย ขอที่ชาร์จแบตหน่อยที่ชาร์จแบต ที่ชาร์จแบตฟินหยิบที่ชาร์จแบตมา
ขอบคุณราชพฤกษ์แก้วมีมาส่ง20ดาวชนะเอาไป500ดาว
สวย สวยแทงไว้ก่อนหนึ่งทีเอ้ย ดูละ มาดิมาดิมาดิ มาเลยรู้ทางละ เดี๋ยวก่อนแบตจะหมดแบตจะหมด ผมว่าเขาเล่นแบบนี้ได้หรอ เอามาตรงนี้เอามาตรงนี้เอามาตรงนี้เอามาใกล้ เชี่ยละ มา
I often have scarlet dreams that are full of blood.
ใจเย็น ใจเย็น สวย แล้วก็เกาะแล้วก็เกาะ เออ สวย กันเวทไปก่อนหนึ่งอัน ใจเย็นครับใจเย็นครับ
Those with brains don't often use them.
ใจเย็น ครับ ใจเย็นครับ
What a shame.
ทุกอย่างมันอยู่ที่ของครับ ขอชาร์จแบตก่อนบอกเขาดิ ชาร์จแบตแป๊บแบตหมดแบตหมด ไอ้เหี้ยแบตก็มาหมดเลยตอนนี้วะ โอ้ยแบต เชื่อกูดิทุกคน เอาว่ากูตึงอยู่นะเว้ยเฮ้ยเขาหวั่นกูบ้างว่ะดูดิหน่อยดูให้หน่อยดูให้หน่อย
Is a battle.
ดูให้หน่อยคนดู เขามีอาการเปล่า ใช่เขามีอาการบอกเลย
ขอบคุณนรากรคงเอียดส่ง 10 ดาว
สวย
ชนะให้500 ดาวแอดแอนแอดแอน
เฮ้ย เฮ้ย
From me.
หุยเอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิ อะไรเป็นที่อะไร กูโดนอะไรเอ้า อ๋อของโลม เชี่ยละ เชี่ย กูโดนของโลมอ่ะ
Shunizu Bavalhor.
โอ้ เฮ้ยเอาดิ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 เหมือนกินงานจะโดนกูแล้วว่ะ
ขอบคุณอภินักนักส่ง 10 ดาวแอดแอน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 รูตูดรูตูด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 รูตูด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 เข้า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 
เอาว่ะ เอาดิ มาดิ มาดิ ผมขอละ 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 อุ้ยอย่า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  อย่า ผมเชื่อผมเชื่อผมเชื่อผมครับเชื่อผมครับเชื่อผมครับ อุ้ยอุ้ยเจ็บมาน่ะอุ้ยดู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  เฮียกูเกือบฆ่ากินง่ายได้อ่ะ เฮียแล้วกูเอาระเบิดมานะแม่งเอ้ย เฮ้ยบอกเขาใจเย็นเอาช็อตนี้ยังไง เฮ้ยกูมี flicker บอกเขาดิ ใจเย็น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 อย่าเพิ่งรีบจบอย่าเพิ่งรีบจบ
Let's end
เฮ้ยใช้ตีหนีเลยว่า เอาว่าเอาว่าเอาว่า อุ้ยเอาเหมือนกันอยู่ไอ้โกโก้มันก็ตึงนะ ไอ้โกโก้มันก็ตึงว่ะ ทำไปเล่น โกโก้มันไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาอยู่แล้วอุ้ยเชี่ย
ขอบคุณอียูเว็บส่ง35 ดาว
ใจเย็นครับยังไง
แอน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 
ใจเย็นครับ
แอนแอนแอน
เบี่ยงไม่โดน
แอนแอนแอน
เบี่ยงไม่โดน
แอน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 
เบี่ยงไม่โดน โอ้โห
Maybe this is my destiny.
แบตผมหมดพอดี เครื่องแหลก เฮ้ยขยับให้จบ เขาก็ไม่กล้ากับกูเหมือนกันแหละเอาดิเอาจริงๆอ่ะ เออ สวยโยครับสวยโยมา เฮ้ย กูได้ตัดเลือดยังวะ1,090โอ้โห
I often have scarlet.
อุ้ย เชี่ย เฮ้ยใจเย็นใจเย็นจริงไงครับใจเย็นครับ ใจเย็นครับ
ขอบคุณรัฐภูมิภูมิบุญส่ง10 ดาวแอดแอนแอดแอน
เลือดกูแม่งไม่มาถ้ามีตัดเลือดกูว่ามีโอกาสนะเอาจริงอ่ะ
แอดแอนแอนแอนแอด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 แอนแอนแอดแอดแอนแอนแอดแอดแอนแอนแอนแอดแอนแอนแอนแอดแอนแอดแอนแอดแอน
ไม่กูลืมออกของผิดก็กูบอกแล้วว่ากูไม่ได้เซ็ตของไว้ ให้ไปไรให้น้องเขาได้เดิน